สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง อะไรคือส่วนที่ยากที่สุดในการเทรดนะครับ ในมุมมองของนักเทรดประสบการณ์ สามสิบแปด ปีนะครับ เรื่องนี้นะ ใครเรียนรู้ก่อน ก็จะเป็นคนส่วนน้อย ที่มีโอกาสชนะครับ ถ้าคุณเข้าใจมันนะ คุณจะเป็นคนส่วนน้อยที่มีโอกาสชนะทันทีฮะนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอเข้าโหมดโฆษณานิดหนึ่งนะ ตอนนี้ eBook ผมนะครับเล่มใหม่ล่าสุดชื่อว่า Edge นะครับ ความได้เปรียบทางการเทรดสำหรับมือใหม่นะครับ มีจำหน่ายแล้วครับที่ เมมาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวลิงก์ในคลิปนะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมได้นะผมตั้งเซตราคาเป็น Early Bird Price นะครับ ก็ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันตั้งแต่เริ่มวางขายนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาปก หนึ่งร้อยสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มีขายที่เมมาร์เก็ตที่เดียวนะครับ และ เล่มอื่นนะครับที่เป็น eBook นะครับ ที่ มีเกือบทั้งหมดนะฮะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ เนื่องจากทางเมมาร์เก็ตเขามีโปรโมชั่นนะบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ มีงานหนังสือครับ สัปดาห์หนังสือนะ เขาเลย ทำ eBook เป็นเป็นโปรโมชั่นเหมือนกัน คือให้ลดราคานะ ผมเลย ตัดสินใจลดราคานะครับ eBook ที่ มีทั้งหมดนะฮะนะครับ ตั้งแต่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับ หุ้นซิ่ง ความรู้การลั่นบาทนักเทรดฮีโร่ วินัยนักเทรด จิตวิทยาการเทรดนะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ และหุ้นขาดทุนครับ ก็ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจ อยากได้ราคาพิเศษนะครับ มีช่วงเวลาจำกัดนะ เหลือเพียงแค่ สิบสอง วันนะครับสำหรับเล่ม เล่มเก่านะครับ เล่มใหม่เนี่ยผมเซตที่ เจ็ด วันนะครับ ก็เหลือ หก วันนะครับ ก็สนใจก็เข้าไป หาซื้อมาอ่านได้นะครับ กลับมาที่ประเด็นนี้ฮะ อะไรคือส่วนที่ยากสุดของการเทรดนะครับ ในมุมมองของนักเทรดประสบการณ์ สามสิบแปด ปีนะครับ นักเทรด สามสิบแปด ปีคนนั้นเขาชื่อว่า นิก เรช นะครับ เขาบอกเขาเทรดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะ เป็น trend follower นะครับ เขาก็เทรดตามแนวโน้มครับ ที่ แตกต่างกัน สาม ระบบครับ เขาทำมาทั้งชีวิตนะฮะ และจะทำต่อไปครับ ถ้าถามว่าอะไรยากสุดในการเทรดนะ เขาให้เราแยกเป็นสองแง่มุมครับ คือ เชิงปริมาณ กับเชิงคุณภาพครับ เชิงปริมาณคือมันเป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้ได้ง่ายครับ เขาเปรียบเทียบเหมือนการขับรถนะฮะว่า ส่วนปริมาณการขับรถคืออะไรครับ คือคุณเหยียบคันเร่งเพื่อเดินหน้าครับ หมุนพวงมาลัยซ้าย ซ้ายเพื่อไปซ้าย วางเท้าบนเบรกเพื่อหยุดครับ เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังเพื่อถอยหลังครับ พวกเนี้ย เรียกว่า ส่วนส่วนเชิงปริมาณของการขับรถครับ พวกเนี้ยสอนกันได้ครับ เชิงปริมาณนะ สอนกันได้ครับ ถ้าเป็นการเทรดกันเลยครับ มันก็เป็นเรื่องของจุดเข้าซื้อครับนะฮะ รูปแบบการเข้านะฮะ การคัดเลือกหุ้นครับ trailing stop แผนการเทรดนะฮะ indicator stop loss พวกเนี้ยถูกเขียนในหนังสือแทบทุกเล่มครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สอนกันได้ครับ เชิงปริมาณนะ การคัดเลือกหุ้นครับนะฮะ entry ครับ trailing stop แผนการเทรด indicator stop loss พวกเนี้ยเชิงปริมาณครับ สอนกันได้อย่างง่ายดายครับนะ แต่อีกเรื่องนึงครับ อีกเชิงหนึ่งที่สอนกันยากมากครับ เป็นเรื่องที่ยากมากคือเชิงคุณภาพครับนะฮะ เชิงคุณภาพเขาให้เราย้อนกลับไปเปรียบเทียบการขับรถครับ เชิงคุณภาพการขับรถครับ คุณต้องเข้าใจความคล่องตัวของจราจรครับ คาดการณ์ว่าคนขับคนอื่นรอบตัวจะทำอะไร และเริ่มเข้าใจถึงสถานการณ์อันตรายครับ เข้าใจในความเสี่ยงครับ เข้าใจธรรมชาติของการจราจร แล้วก็รูปแบบการจราจรในช่วงนั้นครับ แล้วปรับตัวให้เข้ากันครับ คาดการณ์คนอื่นว่าจะทำยังไงครับ เนี่ย เชิงคุณภาพมันเป็นเรื่องของจิตอะจิตใจ จิตใจ การคาดการณ์ การใช้สมองการตัดสินใจนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เชิงคุณภาพของการเทรด คุณนิกส์บอกว่า เป็นเรื่องจิตวิทยาครับ โหเขาเขาบอกว่านะเขาถามว่า คุณสามารถสอนจิตวิทยาการเทรดได้หรือไม่ เขาบอกว่า เขาไม่คิดอย่างนั้นหรอก นี่เป็นส่วนที่สอนยากสุดครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเชิงคุณภาพครับ ปัจจัยเชิงคุณภาพอีกประการหนึ่งคือการทำความเข้าใจในความสามารถในการเทรดครับ และข้อจำกัดของเรานะ คนส่วนใหญ่ต้องทนทุกข์ทรมานจากปรากฏการณ์เรียกว่าเรียกว่า wagon effect ครับ B wagon effect ตัวนี้นะฮะ ก็คือว่าเราประเมินความสามารถเราเนี่ยสูงเกินไปครับ เราเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จโดยใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อยฮะ แต่เราลืมไปว่าการเทรดนั้น ก็เป็นอาชีพหนึ่งครับที่ถ้าหากสำเร็จแล้วนั้นจะได้เงินอย่างมากมายนะ มันก็ไม่ต่างจากหมอนะใช่ไหมหมอเนี่ยกว่าที่เขาจะหูมีเงินเดือนนะ เดือนละหลายหมื่นนะ แล้วก็มีค่าไม่ต้องค่าไม่เปิดคลินิก มีค่าเบี้ยต่างๆนะมากมายครับ ซึ่งหูหมอเนี่ยถ้าจบไปเลยนะรายได้ดีมากครับนะฮะ แต่หมอเรียนกี่ปีครับ ห้า ปีนะครับ และเป็น ห้า ปีที่โคตรเครียดนะครับ โคตรเครียดผมมีหลานที่เป็นลูกลูกของพี่ชายนะจบหมอ โอ้โห เครียดที่เป่งครับ เรียนก็เครียดครับ จบมาก็เครียดครับ ทำงานก็เครียดครับ ไม่มีเวลาพักผ่อนนะ พักผ่อนน้อยมากครับ หมอใช้เวลา ห้า ปีครับ แล้วก็พอจบมาเงินเดือนเนี่ยเหลือ เหลือๆครับ เหลือๆครับ การเทรดก็เช่นกันนะ ถ้าคุณจบ จบการเทรดมา จบ จบได้รับปริญญาการเทรดนะ คือปริญญาคือว่าคุณสามารถเทรดทำกำไรสม่ำเสมอได้นะ โอ้โห ผมว่ารายได้เนี่ย ไม่น้อยกว่าหมอนะ สูงกันครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อมันมีแบบ โอ้มีรางวัลนะ มี reward สูงเท่าๆกันเนี่ย ผมว่าระยะเวลาในการเรียนรู้ที่จะสำเร็จในปริญญาการเทรดนั้น ไม่ต่างจากหมอนะ คือไม่ใช่แค่ปีเดียวครับ ไม่ใช่แค่สองปีครับ ผมได้ทำนะครับ ทำเนื้อหานะที่เอาไว้ในเพจเซียวบุ๊กนะฮะ นี่ครับ ผมได้ทำโพสต์ที่บอกว่านักเทรดส่วนใหญ่นั้นน่ะ นักเทรดที่สำเร็จนะที่เก่งที่สุดหลายคนนะ กว่าสำเร็จนั้นใช้เวลาหลายปีครับ คุณจอห์นบอยก็บอกว่านะ หก ปีครับ เป็นกรอบเวลาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดไวคอฟ เบอร์นาร์ดบารุก นิโคลัสดาวาส มาร์คมิโนวินีครับ จิมร็อบเปลครับ แม้แต่คนที่เขาเป็นแชมป์ ยู เอส investing ปีก่อนนั้นเนี่ย หก ปีเช่นกันครับ คุณโอลิเวอร์เคลนะครับนี่ฮะ โอลิเวอร์เคลนะ หก ปีครับ หก ปีคือช่วงเวลา ถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนรู้นะ หก ปีครับ กว่าจะจบได้ครับ แต่เมื่อเรากลับมาดูทีนะ การเทรดมีสอง สองแง่ใช่ไหม เชิงปริมาณและคุณภาพ ปริมาณนั้นน่ะ ผมว่านะ คุณเรียนรู้ เดือนหนึ่ง สองเดือนก็จบไปนะ ใช่ไหม เดือนหนึ่งอ่ะ สองเดือนก็จบแหละ อ่านหนังสือแบบจริงจังแล้วคุณก็อาจจะไป take course ก็ได้ครับ take course เนี่ย เรียนไม่กี่ครั้งหรอก ก็จบครับ ผมตีแล้วกันอ่ะ ให้ง่ายๆแล้วกัน ปริมาณเนี่ย เรียนปีหนึ่ง เรียนปีหนึ่ง ในการคัดเลือกหุ้น entry trading stop วางแผนการเทรด ศึกษา indicator stop loss หนาเนี่ย หนึ่งปีครับ อีกห้าปีล่ะ คุณต้องเรียนรู้อะไร อ่า นี่เป็นคำถามนะ ห้าปีคืออะไรครับ นี่แหละ ห้าปีแหละ คือคุณต้องอะไรครับ ลงเรียนในเรื่องของคุณภาพครับ โรงเรียนเรื่องของคุณภาพ นั่นคืออะไรครับ psychology ไง psychology นั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ แค่อธิบายยังยากเลยนะ ผมเองเขียนหนังสือ psychology มาโอ้โหกี่เล่มวะเนี่ย ความรู้เรื่องลำบากเรียนนักเทรดจิตวิทยาการเทรดนะฮะศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนักเทรดฮีโร่ครับนะฮะ รวมถึง eBook นะ eBook ผมเนี่ยก็มี นะครับตั้งแต่เดี๋ยวดูนะนี่นะ eBook นี่ผมเนี่ย ก็จะมี การวิเคราะห์ทางเทคนิคครับเล่นหุ้นขาดทุน Edge ครับ psychology หมดเลยนะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยผมเองก็ยังคง เป็นนักเรียนที่ยังไม่จบนะฮะ <laughs> สารภาพแบบแมนๆนะ ผ่านมาแล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วเกือบสิบปีนะผมยังไม่จบเลยครับ ผมยังเป็นนักเทรดที่อยู่ใน ในขั้นที่ อ่าเรียกว่า เพิ่งพ้นจาก ผู้อยู่รอดแต่ยังไม่รวยพอปั้นพอร์ตได้เล็กน้อยฮะอยู่ในช่วงนั้นนะครับก็สารภาพว่า คงประมาณเกือบจบแล้วอยู่ประมาณปีสี่ครับปีสี่ใกล้กำลังทำ thesis อยู่นะฮะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอย่าผมใจบอกคุณว่า ส่วน psychology เนี่ย จิตวิทยาการเทรดนั้นยากสุดฮะ ต้องใช้เวลานานสุดเพราะว่าอะไรครับ คุณต้องมีประสบการณ์นะ คุณต้องเรียนรู้ ที่จะ เจอการขาดทุนครับ คุณต้องยอมรับความจริงของการเทรดครับ คุณต้องพัฒนาเลยครับทักษะในการ ควบคุมตนเอง ซึ่งประกอบด้วยวินัย ความอดทนครับ แล้วก็ การเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองครับ psychology เนี่ยมีหลายอย่างนะ ควบคุมตนเอง เข้าใจธรรมชาติ ของตลาด ซึ่ง เป็นสิ่งที่ part ที่ยากที่สุดครับ ยากที่สุด สอนยากครับ มีคนเข้ามาสอบถามนะว่าอยากให้ผมสอนเรื่องของวินัยครับ ผมบอกเลยว่าอุ้ย part นี้ยากยากยากที่สุดเลยครับ <laughs> ผมสอนไม่ได้หรอกแต่ผมสามารถให้คำแนะนำได้เพราะว่า มันเป็นส่วนที่ คุณต้อง เข้าใจเองอ่ะ คุณต้องตระหนักรู้ตัวเองว่าเออเนี่ยคุณมีจุดอ่อนตรงไหน และคุณต้องพยายามหาทางที่จะ ควบคุมตนเอง บังคับตนเอง ให้ทำสิ่งที่มันถูกต้องให้ได้ครับ พวกเนี้ย คนอื่นจะมา ควบคุมคุณไม่ได้ครับจะมาสอนจะมากดขี่ไม่ได้ครับคุณต้อง รู้ได้ด้วยตัวเองครับเนี่ยจิตวิทยายากเนี่ยครับคือคุณต้องพัฒนา พลังครับเขาเรียกว่า will power นะพลังภายในใจคุณเนี่ยพลังในใจคุณพลังอำนาจในการควบคุมตนเองครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทำความเข้าใจและยอมรับความจริงของตลาดให้ได้ครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ จึงไม่แปลกใจทำไมหนังสือที่ชื่อว่า Trading in the Zone ครับ โซนแห่งเทรดเดอร์นะ เข้าใจยากมาก แต่เล่มนั้นน่ะ เขาพยายามบอกคุณว่าถ้าคุณอยากสำเร็จนะ ผู้เขียนคือคุณมาร์คดักลาสนะครับ เขาเป็นนักเทรดที่ล้มเหลวมานะ คือเขาเคยเป็นเหมือนกับ golden boy อย่างช่วงแรกนะ เขาเทรดแล้วได้กำไรมหาศาลครับ แล้วก็มั่นใจมาก เขาใช้ชีวิตหรูหราครับ เขาก็โอ้โห บินคือทำเงินอย่างมากมายจากการเทรดแล้วก็เขาก็ ทำงานอยู่เมืองหลวงก็บินกลับไปหาเมียที่ต่างจังหวัดครับ บินเครื่องบินนะไปกลับ จนกระทั่งจึงถึงวันหนึ่งครับ เมื่อ beginner's luck หมดลงครับ ถึงจุดต่ำสุดครับ แล้วเขาก็เจอว่าโอ้โหจริงแล้วเขาก็ไม่เก่งเลย แต่เขาเขาก็เคยพยายามฆ่าตัวตายนะ แต่ว่า เขา คิดได้ครับ เปลี่ยนตัวเองครับ แทนที่จะ ตัดช่องนั้นจะพอตัวนะเขาก็มีการเรียนรู้ใหม่ แล้วก็พยายามจะ สร้างตัวเองกลับฟื้นก็จากศูนย์ครับ จากการเป็นคนล้มละลายนะกลับมาใหม่ แล้วก็สำเร็จได้ครับ สิ่งที่เขาเจอครับ เขา ได้เปิดใจเรียนรู้และเข้าใจ ส่วนที่ยากส่วนการเทรดก็คือ ส่วนคุณภาพครับ คือเรื่อง psychology ครับ เล่ม Zone Trader คือเป็นอะไรที่อื้อหือฮะ มันลง detail อะไรที่แบบดีมากครับ กลับมาอ่านนะ ทุกปีครับนะ ผมอ่านเนี่ย ผมเทรดมา เกือบสิบปี กลับอ่านซ้ำก็เห็นของใหม่ๆเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่อูเล่มนี้มันล้ำค่าจริงนะ นี่ฮะนี่เป็นการผมอยากบอกว่า ถ้าจะบอกนะ อะไรคือส่วนยากส่วนการเทรด คือ psychology ครับ จิตวิทยาการเทรดนะฮะ มันยากเพราะอะไรครับ ยากเพราะว่าหนึ่งคือ เอาไงเอาก่อนนะ คุณจะต้องทำใจยอมรับธรรมชาติตลาดให้ได้ครับ ว่าตลาดนะครับ ไม่แน่นอนครับ อะไรเกิดขึ้นได้ครับ คุณไม่สามารถทำนายอนาคตได้ครับ แต่ถึงแม้คุณจะทำนายอนาคตไม่ได้ คุณก็สามารถที่จะใช้ ระบบเทรดที่เรียกว่าที่มันหมุนรอบ positive expectancy ได้ครับ ตรงนั้นแหละ คุณต้องใช้ระบบเทรดที่ให้ positive expectancy แหละ ในการ รับมือแล้วก็ อยู่รอดแล้วก็สร้างรายได้จากความไม่แน่นอนของตลาดได้ครับ ประเด็นนี้มีในหนังสือที่ชื่อว่านี่นะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับนะฮะขายของเลยนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับลดราคาอยู่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เมมาร์เก็ตนะครับ eBook ลดเท่านั้นนะครับ หนังสือไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ย และนอกจากการเข้าใจธรรมชาติตลาดแล้ว คุณต้องกลับมาเข้าใจตัวเองครับ จุดอ่อนคืออะไรนะฮะ เราต้องหาทางแก้ไขให้ดีขึ้นครับ สร้างกฎขึ้นมา เพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อจะ กั้นคอกครับ ไม่ให้นักเทรดโง่ๆอีกคนหนึ่งในตัวคุณออกมา <laughs> ทำการเทรดทำลายตัวคุณฮะเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรด ไร้วินัยแหละเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ จิตใจคุณครับ คุณต้องรู้ว่าเออเนี่ยอะไรคือตัวกระตุ้นให้คุณทำ ทำการเทรดโง่ๆออกมาได้ แล้วก็หาทางที่จะ ล้อมคอกมันครับ ด้วยการสร้างกฎ เรื่องของความอดทนครับ อดทนก็เป็นการมองเกมยาวครับ เข้าใจเกมยาว แล้วเข้าใจตลาด แล้วก็เข้าใจตัวเองครับ พวกเนี้ย ทำยากครับ เพราะว่ามัน เป็นการทำอะไรที่ มัน ตรงข้ามนะ มันสวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ครับ นี่คือส่วนยากสุดนะ ส่วนคุณภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดส่วนน้อยนะครับ ที่มีโอกาสจะ ไปได้ไกลคนอื่น ง่ายๆครับ คือผมชอบพูดบ่อยคือ นักเทรดอ่ะ มันจะมีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะล้มเลิกถอดใจไปภายในหนึ่งเดือนครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะล้มเลิกถอดใจไปสองปีครับ เพราะอะไรครับว่าเขาเรียนรู้เรื่องของ ปริมาณไง เขาเรียนรู้เพียงแค่ การคัดเลือกหุ้นผู้ชนะ การระบุจุดซื้อจุดขาย การ trailing stop การ stop loss แต่ เขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องของคุณภาพไง เขาไม่ได้เข้าใจเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับว่าเนี่ยการเทรดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแค่นะ trading ครับ price action risk management risk trading system ครับ คิดว่าแค่นี้จบแล้วครับ พอเจอการขาดทุนครับ ไปครับ ไป แต่เขาลืมไปว่าโอ้ เขาเรียนรู้เพียงแค่ปริมาณเขาลืมคุณภาพครับ คุณภาพคืออะไรครับ trading psychology ไง นี่ครับ ดังนั้นอยากบอกเลยว่า ถ้าคุณอยากจะรอดนะครับ เป็นนักเทรดส่วนน้อยนะครับ ที่ อยู่รอดและมีโอกาสรวยได้ในระยะยาวนั้น ศึกษา psychology ครับ ถ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะแนะนำให้คุณอ่านงานผมนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้ฮะนี่ฮะ ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทครับวินัยนักเทรดนะฮะจิตวิทยาการเทรด สารสิบการปั้นพอร์ต นักเทรดฮีโร่ครับ แล้วก็รวมถึง นี่ฮะ การวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ เล่มนี้ เขียนถึงเทคนิคจริงครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ mindset ครับ psychology ที่อยู่เบื้องหลังในการเข้าใจเกมเข้าใจธรรมชาตินะครับ เล่นหุ้นขาดทุนนี่ก็ psychology เช่นกันครับจิตวิทยาการเทรดครับ เกี่ยวกับการจัดการอีโก้คุณนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะฮะ เนี่ย Edge ครับ ก็เป็นการ มองหา จุดแข็งตัวเองครับ หาและสร้างครับมันเหมือนการหาอาวุธนะ คือผมเปรียบเทียบการเทรดเหมือนสงครามครับ คุณจะเข้าไป สงครามเมื่อแย่งชิงสิ่งดีที่สุดครับคือเงินคือรางวัลนะแต่ถ้าคุณเข้าไปโดยที่คุณไม่รู้อะไรเลยครับ คุณซื้อตามชาวบ้านแนะนำ คุณซื้อตาม ความโลภและอารมณ์เนี่ย คุณไม่มีอาวุธนะครับเข้าไปก็ตายครับ เข้าไปก็จะกลายเป็นเนี่ย คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเลิกไปภายในหนึ่งเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเลิกไปภายในสองปีเพราะคุณไม่มี edge ไงถ้ามี edge นะ edge นะคุณจะ กลายเป็นคนส่วนน้อยที่ รอดและมีโอกาสรวยได้ครับก็แนะนำนะครับ งานผมนะ ผมตั้งใจจริงๆเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้แล้วว่า แค่นี้ไม่พอ <laughs> สองเล่มนี้ไม่พอนะครับ ต้องมีเรื่องนี้ครับนะฮะซึ่งผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่นะที่เข้ามาตามช่องนี้ก็น่าจะ เข้าใจเรื่องดีนะครับอ่ะทิ้งท้ายนะครับ ChatGPT ก็บอกเช่นกันนะ เขาบอกว่าเออไม่ใช่อันนี้เขาบอกเนี่ย ส่วนยากสุดของการเทรดหุ้น ที่ไม่มีใครค่อยพูดถึงคือแง่มุมของอารมณ์และจิตใจนะครับ เพราะว่าการเทรดนั้น มันเป็นอะไรที่กิจกรรมที่มีความเครียดและก็สะเทือนอารมณ์นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องง่ายครับที่จะทำให้เราเนี่ย กลายเป็นเหยื่อของตลาดได้นะ และก็ที่สำคัญคือ เราจะมีด้วยความที่ตลาดหุ้นมันขึ้นลงนะมันมันผันผวนรุนแรงเนี่ย เราจะถูกตลาดพาขึ้นรถไฟเหาะครับ ทำให้เรามันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะรักษาระดับ จิตใจครับ และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะครับเมื่ออารมณ์มาเกี่ยวข้องนะ เนี่ยมันยากเพราะว่าการเทรดนั้น มัน กระตุ้นให้เรามีอารมณ์มาเกี่ยวข้องครับหนึ่งนะมันยากคุณต้อง พยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองครับนอกจากนี้นะครับ การรักษาวินัยครับแล้วก็ยึดมั่นในแผนเนี่ยก็ยากเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องเจอการขาดทุนครับหรือว่าเจอตลาดนี่เปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดฝันนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีความเข้าใจชัดเจนเกี่ยวกับการยอมรับความเสี่ยงคุณครับ ตระหนักถึงความผิดพลาดทางจิตวิทยาครับที่อาจขึ้นจากการเทรดเพื่อลดผลกระทบต่อ performance การทำงานคุณเนี่ยฮะ ส่วนยากนะ ChatGPT บอกว่าอะไรครับอารมณ์ครับคุณต้อง คุณต้องมีการพยายามควบคุมอารมณ์ครับคุณต้องรักษาวินัยครับคุณต้องทำตามแผนครับ คุณต้อง คุณต้องไม่ ไม่มีอารมณ์ ไม่ให้ความสูญเสียในการลงทุนเนี่ยทำให้คุณ เสียหลักครับนะฮะแล้วก็เข้าใจเรื่องราวความเสี่ยงครับแล้วก็ เข้าใจว่าจิตวิทยานั้นมันมีผลนะครับมันมีผล นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่อยากจะบอกกันนะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ